ร้อย ร้อยสองปีแล้วอะ
โอ้ยอ่ะเก่งเอ้ยรอยเนี่ยทางสภาการศึกษาค่ะคุณชวนภูเก้าล้วนทางมูลนิธินายซี่พองนางกีภูเก้าล้วนนะคะเรามีรถเข็นมาให้คุณยายกันเห็นว่าเดี๋ยวคุณยายจะไปเที่ยวห้างค่ะ
นี่เนี่ยว่าล้านนะ
อ๋อ
ให้อายุยืนเหมือนปลานี่แน่
เหมือนปลาค่ะเหมือนปลาโอเคได้ค่ะ
<laughs>
ค่ะเหมือนปลา
อายุยืน
ค่ะอันนี้เป็นเงินปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะหมอให้คุณยายค่ะจากคุณชวนภูเก้าล้วนนะคะนายกสภาการศึกษาค่ะ อ่าให้คุณยายเคลื่อนยกบุตรนะคะ โอเคไหมคะ โอเค ห่วงห่วงจำแน่กำแน่เลยกำแน่เลยโอเค มาเยี่ยมยายค่ะมาเยี่ยมยาย
เออก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์อย่างคนเออเออตั้งห้ามทุกคนนะ
ค่ะ โอ้ กดไลค์ นะคะมีแพมเพิร์สด้วยนะคะคุณยายรับ
เขาเจอมาให้กระจัง
ค่ะ
ก็ก็รวยก็ยัง
ค่ะเดี๋ยวฝากนะคะ
อ่าต้องผ่อนก็มาเยี่ยมยาย อายุให้ยืนว่ายายตั้งปีเอ๊ะ
สาธุค่ะ
มันขับขับเพลงได้ไหม
หนุ่ยเหรอหนุ่ยครับไม่ใจเป็นนี่ยายยายครับเป็นไม้อ่ะยะฟังนี่
อ่า แก้เดี๋ยวไม่ครับ
ครับสกิตตาสกิตตา เออยิ้มมาอียิ้มมาน่ารักอ่ะ
เอ้ยแก้วปีไม่มีพิษอาน้อยจิตอปีกาง่ายอาจัน อาจากาดไม่ทงานและพรานจีวันบุญกันห้ามพอด น้องพี่น้อยวอดไว้
เออ สุดยอดเลยค่ะ
ก็มาแต่ไหน
อ๋อ ค่ะมาเยี่ยมคุณยายค่ะปีที่แล้วลูกหลานได้มาเยี่ยมแล้วครั้งหนึ่งนะคะอ่าปีนี้ก็มาได้มาเยี่ยมยายอีกแล้วค่ะคุณยายสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ
ขอขอบคุณคุณชวน ภูเก้าล้วนค่ะที่มาเยี่ยมแม่ ก็ขอให้ท่าน โชคดีโชคดีสวัสดีค่ะ <laughs>
ค่ะเดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันอีกนะคะคุณยายคะเดี๋ยวครั้งหน้า อ่าได้ข้องทันชวนจะมาเยี่ยมคุณยายนะคะ อ่า Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday เย้ เย้
ยิ้มเลยยิ้มเลย
ตัวแทนมาสวัสดีคารวะคุณยายเจียมขาม้าค่ะ วันนี้มีค่ะ วันนี้มีไล่คณะมาค่ะ คุณยาย มีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมคะ
ไม่โรคประจำตัว แบบว่าพอการยามันพองอะ
อ๋อบวม
มัน บวม อ่ะ
ค่ะ
ต้องไปเอายาของต่อมกระบี่
อ๋อ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ว่าคณะได้มาเยี่ยมคุณยายนะคะ เออดีใจมากๆเลยที่ได้เจอคุณยายแข็งแรงมากเลยค่ะ
อ๋อ
อยู่กับลูกหลานอ่าเป็นบารมีให้ลูกหลานไปอีกนานค่ะ คุณยาย คุณยายยังอยู่ได้รอยหนึ่งปีสองปีสิบปีไปเลยนะ
ให้โชคดีทุกๆคน และคิดอะไรให้ได้นั้นนะตามความปรารถนานะลูกนะ
บายดีแต่ว่ามันโรคประจำตัวยังปานนั้นเนาะ
ค่ะ
นี่มีปัญหาอยู่สิ่งนึงนะมันเป็นลูกมากตัวเขาว่าตบลูกมากเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเยียวกลองบายดีทางโรงพยาบาลก็ว่าไม่ปือไม่ต้องผ่าตัด ให้กินยาพกาโพ
ค่ะแทนของคุณชวนภูเก้าล้วนนะคะ คลังสมองจังหวัดกระบี่ค่ะ สภาการศึกษาจังหวัดกระบี่ค่ะ มาคารวะคุณป้าในโครงการกตเวทิตาคารวะคนกระบี่หนึ่งร้อยปีมีมงคลค่ะ วันนี้ก็นำ เงินแล้วก็ผ้าถุงนะคะข้าวสารของเล็กๆน้อยๆมาอ่าคารวะป้าค่ะ ไหมคะ ชัดเจนดีไหม
เห็นบางร่างนั่น
สวยไหม
ช่วย
อ่า
เลยลงมาเลยอ่าน โอเคเยี่ยม